ที่เคหาสน์แห่งความลับน่ะ งานใหญ่จะเป็นของพี่เนเฟอร์ ส่วนงานเล็กๆก็ของฉัน เรื่องการรับแขกก็เป็นอาซูที่คอยดูแล เธอน่ะ เคยเห็นพวกคนที่เรียกตัวเองว่านักล่าสมบัติตามท้องถนนในเมืองบ้างไหม อย่าไปหลงกลฉันนะ พวกนั้นก็แค่ทหารรับจ้างที่พร้อมทำทุกอย่างถ้ามีมอร่ามากพอ ถ้าได้ค่าตอบแทนคุ้มค่ากับงานแล้วก็ ไม่ว่าจะงานแบบไหน เอ๊ะ เกือบจะทุกงานนั่นแหละ เดี๋ยวฉันจะรีบจัดการให้เอง มีงานให้ทำแล้วเหรอ <laughs> ตั้งใจทำงานให้เต็มที่แล้วก็กินข้าวให้อร่อย นี่แหละคติประจำใจของฉันในตอนนี้เลยล่ะ ปล้นแบบซึ่งซึ่งหน้าไปเลย ทั้งหมดนี่ฉันขอแล้วนะ โห ป่านนี้แล้วเหรอ เอาล่ะ เลิกงานดีกว่า จะกลับไปลูบๆอาซูให้หนำใจไปเลย